ดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พามาชมสวนนะคะ ดอกไม้สวยงามมากเลยค่ะ เสียงหัวเราะตามหลังมานะคะ
ยันที่ดูเรียน
ดอกไม้
อ๋อนึกว่าอยู่บ้านละหนอ
เต็มเลยค่ะสวยงาม เดี๋ยวพาเข้ามาชมนะคะ อันนี้เพิ่นปลูกเพื่อขายเมล็ดมันเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยเราจะมาให้ลูกคุณน้อยลำเป็นบ้าไม่ได้หยุดลูกตอนเที่ยงส่วนนั้นที่ส่วนไหมนี่
ดู คนพูดนะคะ ก็ไล่ๆมาทำทีหลังนะคะ สวยงามค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ดอกสวยงามมาก
จังเหลวนู่นคนนู่นขี่รถมอไซค์ออกมา ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
สวยจริงๆค่ะ ดูบรรยากาศได้นะคะ เป็นแถวเรียงยาว เพิ่นปลูกขายเม็ดมัน ถ้าฟังบ่ผิดผัดว่า โลละ240เม็ดมันนะแต่มีคนทักมาถามว่าคือถูกแท้ เพราะว่าเมื่อวานนี้ได้ถ่ายรูปไปอัพเฟซ นะคะ จะถ่ายดูด้วยไหมดอกไม้สวยๆนี่ แล้วจากนั้นเพิ่นปลูกดอกไม้เนี่ยเจ้าของสวนเพิ่นได้ขออนุญาตเพิ่นได้เมื่อวานนี่ หลังจากปลูกดอกไม้เพิ่นก็ปลูกอันนี้ผักค่ะ
ผักอะไรคะนี่
ผักกาด ผักกาดหินบ่ฮึเขาเอิ้น ผักกาดหินนะคะ เป็นแถวงามผักสลัด แปลงนี่ก็งามคือกันค่ะ สวยๆ หลายผักค่ะ ผักหอม เบิ่งบรรยากาศ สวยค่ะ แต่โต้แดดเหลือเกิน สวยงาม พาเบิ่งบรรยากาศวันศุกร์นะคะ วันนี้ สวยๆ ทั้งนั้นเลยดอกไม้ ดอก สีชมพู สีขาว สีม่วงนะคะ เขาเรียกดอกอย่างเหรอ ครูกล้วย
ดอกดาวกระจาย
ดอกดาวกระจายบ่ เขาจะปลูกขายเมล็ด ถามเพิ่นแล้วเมื่อวานเจ้าของสวน วันนี้เพิ่นบ่ได้ออกมา ประมาณ1ไร่ค่ะ สวย ช่วงนี้สวยๆ แต่เช้าถ่ายตอนเช้าแดดมัน จ้าๆสักหน่อย งามค่ะ ถ่ายรูปนี่โอ้ยสุดยอดค่ะ อันนี้คืออยู่ในหมู่บ้านนี้เด้อค่ะเด้อ หมู่บ้านใกล้ๆโรงเรียนนี่แหละ สวยงาม แปลงผักเพิ่นก็เป็นระเบียบนะคะ ผักสลัด ผักกาด ข้าวโพด ปลูกหลาย พันธุ์ งามๆทั้งนั้นเลย สวยงามค่ะ เป็นระเบียบเป็นแถวไป ผักเพิ่นปลูกอ่ะ หลังจากเพิ่นทำนาเสร็จนะคะ เพิ่นก็จะมาปลูกผัก ต่อ
กะหล่ำดอกนะคะกะหล่ำดอก
อันนี้อะไรนะกะหล่ำดอกอันนี้ เป็นแถวไปเลย
กำลังจะห่อเป็นช่อ
แถวสวยงามนะคะ มีแต่อันงามๆ เอา มื้อนี้พอส่ำนี้แหละเด้อค่ะ พามาเบิ่งแป๊บๆ ความงามตามธรรมชาติ ลมเย็นๆ อันนี้ก็ผักหอม ต้นหอม บ้านเฮานี่แหละ เป็นแถว เป็นระเบียบขนาด ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามรับชมนะคะ มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนา แวบมาเบิ่งหน้าคน <laughs> เอาค่ะ ขอบคุณนะคะ